ตอบคอมเมนต์นะครับมีคนถามว่าถ้าสมมติว่าต่างด้าว2คนพ่อแม่แล้วจะต้องแจ้งเกิดลูกเองไหมหรือต้องให้คนไทยไปแจ้งให้แจ้งเองได้เลยไม่ต้องรอคนไทยไปแจ้งให้แล้วต้องรีบแจ้งด้วยภายใน15วันไม่งั้นหลุดการแจ้งเกิดไปปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณแจ้งปัญหาก็จะหมดไปเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอเราก็ต้องไปทำเลยเอกสารที่ต้องใช้ก็คือสูติบัตรหรือหนังสือรับรองการเกิดจากโรงพยาบาลข้อ2ก็คือบัตรประจำตัวของพ่อแม่ต่างด้าวตัวนี้ผมวงเล็บให้นิดนึงว่าอย่าไปกลัวนะว่าตัวเองผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายขอให้ไปแจ้งเกิดก่อนเรื่องผิดกฎหมายถูกกฎหมายอีกเรื่องหนึ่งข้อที่3ก็คือพาสปอร์ตแล้วก็ใบอนุญาตทำงานบางคนกังวลเรื่องผิดกฎหมายแล้วไม่ไปแจ้งก็มีข้อที่4คือทะเบียนบ้านที่อยู่ปัจจุบันเขาจะอยู่หอพักอยู่ไซต์งานคือบางคนอ่ะอยู่ไซต์งานใช่ป่ะมันไม่มีทะเบียนบ้านอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องแจ้งกับทางกรมการปกครองไปตอนที่เราแจ้งเกิดข้อที่5ก็คือหลักฐานความสัมพันธ์ของพ่อแม่ทั้งหมดเนี่ยถ้าเอกสารไม่ครบก็อาจจะมีการขออย่างอื่นเพิ่มเติมก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดไม่มีพวกทะเบียนบ้านหรืออะไรพวกนี้เด็กอาจจะได้บัตรหัวศูนย์มาแทนอย่าไปซีเรียสมากเพราะยังไงคุณก็ไม่ได้สัญชาติไทยอยู่แล้วต่อให้เกิดที่ไทยก็ตามเพราะว่าพ่อแม่เป็นต่างด้าวทั้งคู่